ดอกดมแมวริมบ้านนะแม่นะรอดว่าน้ำดอกดมแมวริมบ้านนี่รอดว่าน้ำดอกใบยอมรุดรวย นี่ไปด้วยสิ ก็เปรียบเอาดอกไม้ไกลกับสตรี ไงโลกนี้รื่นเริงน่าหนุ่ยน่าบันเทิงใจ เราเกิดมารายาทวาสนา พรหมลิขิตชีวิตมานึกแล้วน่าสงสัย ชั่วเคยทำกรรมเคยสร้างแต่ปางใด อนาจใจร่างกายกลับมาไรสักที งอบิดาตายหรือมารดา งอนี้ตาแม่บอด บิดาตายส่วนมารดาตาแม่บอดจับจิตจอดหมดลักในสักที เราควรรู้กตัญญูกตเวทีหมดดิที่คู่กาย แต่ผมไม่เสียใจ นี่แม่ครับ สวัสดีครับคุณแม่เออหวัดดีตัวก็ยอดแรก ปลื้ออย่างเรื่องไรตัวคือ ถ้าตามธรรมดาทุกๆวันทุกๆเช้าสู้กินข้าวกินได้เสร็จเดี๋ยวออกไปทำงานกัน ในวันนี้กินข้าวกินได้กันเสร็จยังหนังเต็มเรือนอยู่เลย แต่ไม่คิดจะออกไปทำงานอีประท้วงกันเลย ไม่หรอกแม่ ผมไม่ได้ประท้วงหรอกไอ้เรื่องที่ไม่คิดไปออกไปทำงานน่ะ คือแม่ครับวันนี้ผมมีเรื่องที่จะถามแม่ โอ้ยังเรื่องไรตามเลยลูกก็ยอดรัก แม่ตอบได้แม่จีตอบลูกเออมึงมีปัญหาเรื่องผู้หญิงยิงเรือ ว่าเอาผู้หญิงประเภทไหนมาเป็นกูชีวิตเอาผู้หญิงไหนมาเป็นแม่ยาวแม่เรือนไม่หรอกแม่สำหรับผู้หญิงแล้วก็ไม่มีปัญหาก็ยรักคนนี้ใจเดบอกกับผู้หญิงไม่มีปัญหา ก็ไม่มีผู้หญิงมันสนใจผู้ชายจนจนไม่อย่างผมหรอกเอาเอทีเดียวมึงอีตามเลย คือแม่ครับผมอยากจะถามแม่ว่าทำไมบ้านเราถึงได้จนอย่างนี้อ่ะโอ้ นี่มึงตามอะไรจนเราได้จนปันนี้ครับแม่เริ่มเป็นเพื่อ จนหน้านี้ยังไม่พอเลยอยู่ จ้ากว่าจนกันนาแต่เราเตียวตื้อกันพอได้ใจเหรอนี่ พอได้ใจเพื่อนนี่บ่จนเลือเพื่อนจนดิกดิกจนกันนาทรีคูณร้อยเลยดิ จนกันนาทรีคูณร้อยหรือคือจนยังยังจนเลือเพื่อน มึงคิดเลยเต็งเออบ้านกูกำนาเตจนจนจนมาขึ้นไปหน้าบ้านเลย มาขึ้นไปหน้าบ้านเพื่อนอันแต่หน้าบ้านกูเต็งมีหัวหน้ามาเขียนไปมาปักไอ้ตัวเต้าเต้าเลย เขียนว่าเพื่อมันเขียนไว้ว่าพวกมาตั้งหลายบ้านนี้ห้ามแหว เสยบ่ตึงแหวก็ตีกินได้เจ้าเรินจนนั้น จนจนมาไม่กล้าบานทุกวันนี้บ้านกูก็เหยียกบ้านหนุ่ยมาเบิ่นเลยป่ะ ที่คนเรานี่ใจจนจนบอกขี้ครานตรงไหนอะ ถ้าไม่ขี้ครานนั่นรับรองไม่อดตายเลยทำไม่ได้ มึงอย่าลืมแต่ก็งานทุกวันนี้ทิ้นแต่หลังถ้วยก๋วยเตี๋ยวจางในร้านจีนก็ยังล้างเป็นภาษาอังกฤษ ที่ดีความรู้จบจำจันร่องครึ่งมันกูทำไม่ได้ เอาแต่งานในเมืองก็ใจความรู้ใจการศึกษาจะไปทำอ่านโรดเนื้อโรดเก้าโรดกวนพี่น้องเจ้าทวนยางก็จางตั้งไปยางเลยจะหมด ใจแต่ไม่กี่ตั้งกี่ตั้มอ่ะ ฮะ ใจแต่ไม่กี่ตั้มอ่ะ อันวันก่อนเนี่ยว่าก็จางตั้งปากันเรียบร้อยใจจะไม่ไปตั้ง เอ็มบรอกอีตายเอิงมาจางกู โอ้ แล้วกันเตียนก็ปักจาง อันวันลงวันก่อนตกลงเรื่องขุดบ่อกันเรียบร้อยพอไปตึงไรไม่ขุด เมื่อกันแล้วบ่อก็ขุดลงตายไอ้เด้งบ่อผอมขุดขึ้นบนมันขึ้นปลายยางเด้อ เอาแต่ขุดบ่อลึกตั้งปลารอกมึงทำไม่ได้ เห็นไหมทุกวันนี้ยางยางเห็นไหมโลต่อได้แล้วตึงนายกโยนไม่เป็นนายกกูยางอย่างเป้งอีตายโอ้จะไม่กินตัดยางอ่ะ แล้วก็กูยังจะคุ้มมือ ไม่ก็เก่งตัดยางจางตัดยางว่ากูเลยอยู่เลยคือปันเดแต่เงยยางตะคนจนตัดมันไม่ออกเอ้ไหนไงนี่ มึงอย่าขี้ครันปัญญามากได้ดิ ต้นไม้มันไม่ได้เราเลยเนอะคนในจนคนในรวยงอมีดไปคูดมาดอกตั้งเพนแล้วเอ้มึงอย่าเตี้ยงไอ้จัง กูพบเต่งเออกูพบมากับตัวกูโดยตรงเลยนี่ พบมาปรือยางยางท้วนตีนบ้านเรา แต่คนเด็กนั่นเด็กเออแต่คนเด็กกูก็ไปตัดคนรวยก็ตัดเลย แต่ละจางมันออกอย่างน้อยยี่สิบกว่าแผ่น พอคนรวยก็เลิกกูก็ไปตัดเบอร์ไม่ใจมันออก หลังที่มึงเต่าแต่มองมิดไม่รับมึงไอ้บ้านหลวก ยางมีดไม่กุมไม่ใจมันออกไม่ไม่ไม่ เต่าแต่หลับมีดแต่เงอเจ็ดวันโปกโปกปะ เต่าแต่หลับมีดเด้อหลับเจ็ดลงป้มกลมพราดกวนนี่ออกได้ห้ามเพราะมีดคม ทีนี้คืนนั้นเมื่อกี้เลยกูไปเด็กตีหนึ่ง เสยพอถ้าไปรุงรุงร่าร่าก็วีรอนี่ไม่ออกเลยไปนั่นแหละ ไปถึงป่ายางมันจงตังหมีก็ตีหน้าก็หลังนี้แล้วกูหลากเบาไม่โตยับร่าร่าโตกโดก็อีเที่ยว ป่ะ กูหลากลอดหน้าเจ็ดปลอแวววับโตตรงนิ่งกลัวเดี๋ยวแกงก็อีหลอน โตได้เจ็ดรับเรียบร้อยกูไปนั่งตาดูดยามดร่องมัวแล้วก็ยังไล่ไม่ถึงไหนต่อไหนที เดินแลกกันมาจุกจิกจุกจิกเออจนจนอีตายห้องนี่มากูเราอีกายเราให้กาดาวกว่าเราไม่ออกนี่หว่า เคยเดินแลกกันมาน้ำยางป้า น้ำยางเดินแลกกันถึงพอนี้ไอ้ตัวผีนั่นกันน้ำยางยังตัวผีตัวน้องเลยเอ้ยเหี้ยกันสักเดียวเตี่ย แรงได้แต่แลกกันจังเสียเหี้ยกันสักเดียวไม่ได้แล้ว ไม่เกี่ยว กองเดินจองเจ็ดเดินเพิดไปเราจองร่ามเราเพิดเพอ แล้วพี่จริงพี่ไอ้หน่อยนี่ กวนกวนตุกเรื่อง กูไม่ชอบกูคนแก่โอ้ เสยอันนี้ไม่จริงไอ้เนี่ยกูตั้งเอาตังไอ้เหลือกประนึงเด็กเจ้าอยู่งามกับประนึงคนแก่กูไปประเด็กกูเลยพอเติกเลย แล้วพี่ตั้งเพ ทีนี้แม่ครับทำไมคุณแม่ได้พูดแบบนี้อ่ะ คือปันเดโดก็ยอมรับอันที่จริงบ้านเรามันมาจนไม่รู้แต่ว่าไม่เบี้ย แล้วไม่โดนไปลักแกเลยแล้วบอกอีกินข้าวก็หลกดุ้มอย่างแรงว่าไม่จนอยู่ แล้วงอไรนักหน้ากับคนแก่นี่มึงก็ยิงแก่ยิงกวนนี่แค่นี้ก็มัน ยิงแก่ยิงกวนเพื่อเห็นไหมกลางค่ำกลางคืนกลางดึกกลางคืนไม่หลับไม่นอนพุทธเสยกำก็ตึ้งโปกโปกกำก็ตึ้งโปกโปก เสยก็แตกเลือดมากก็เลย แล้วด้านเป็นน้อยดังเตงเออก็ตังก็เป็นนั่นแหละ เด็กกูยนเป็นนั่นก็มันตนเราไม่แยกเกี่ยวกับคนหน้าไส้มันเรินเธอในแต่เราได้มีนอน กลางคืนก็กำไว้นอนไม่ใช่กำไว้แดกมากโอ้มัน ไปนักจริงไอ้นี่ตายอง แล้วควรจริงกูเชื่อแล้วนี่ว่าควร อันแรกคนนั้นไม่ควรว่าเรียนว่าได้เบียร์มันแต่ในเจอรถไม่กัน ฮะโดโวครับเว้ยโดโว เสยตกเบอร์สามสิบบาทเองนายมือนะ มึงเออทีนี้กูไปดาวโดโวไม่เวงเลยมือร้อง ซึ่งชีวิตกูรถไม่ไม่เคยได้แก้ก็เลยก็นั่นนั่นเรกในชีวิต ออกจากร้านกูเก้ถึงเพื่อนกูตีมันไล่คนบนออกกรงมั่งเคยจนมั่งนางร้านนำชาข้างดน พอกูป้านแต่บนนู่นหนังกูโกเลยกว่าเออเคยโดดจักโดมั่งวะ โกเจ็ดป้านไปให้จักปะกูเวียนมาแล้ว กว่าเออเคยโดดจักโดมั่งวะว่าก็ด่ากันตั้งร้าน เสยว่ากูเจตี้ปึ้งพุดนอพุดปึ้งแรงก่อนในร่างร่างรถไม่กันแต่โกลอดดนเลยด้วยไม่เล่นในตายห้องเดี๋ยววะ เสียงมึงเออจักปะกูเวียนมาแล้ว กว่าเออเคยโดดจักโดมั่งโว้ปลุงชิงตุ้งลงคู่ โตกำเจงอ่ะเยอะ ว่าก็มันโอ้เคยชนเลย ก็ก็เล่นมาย่อยยกของตีมันเป็น พอยกขึ้นจากกูก็ก็ตามกูใจตีโอรถยัยตีโอรยัยตีตามยัยกว่าตีกูตามไม่ใช่กูโอดไม่ใช่โอรถแต่กูตามเลยว่าถ้าใครโดดจากกันเบรกมันอยู่หน่อยนี่ เสยกูเตรียมออกจากร้านใหญ่ได้ยุติแต่งาเบรกไม่พบอยู่ เกเออมันตั้งหนึ่งอีมดแล้วกูเตียเวียนจอดไม่ได้อยู่ แล้วดีเป็นที่ก็ไอ้แกนี่ ก็ว่ามึงเออเดี๋ยวที่จริงกูจอดไม่ได้อยู่นี่ ร้อยร้อยเพจนี่ของเขา ไอ้ผู้มาอยู่โรงเรียนไม่รู้นั่งชื่อแล้วเบลอเพจ อันอยู่โรงเรียนจะแม่นครูตามมาปลื้อแล้วเดี๋ยวว่าเจ้าคนต่างห้อง ปันเดเดี๋ยวมันเรา เลี้ยงหมูเลยบ้านสู้เออทีก็เราจ้างแม่หมูตึงครูก็คิดเล็ก็ตามกู กูก็เปรียบเทียบไงไงว่านายนุ่นนุ้ยถ้ามีลูกหมูอยู่ร่องกรอกกรอกหนึ่งแปดตัวกรอกหนึ่งเจ็ดตัว ถ้ารวมกันแล้วได้เต่าได้ ได้แต่ได้กูว่ารวมกันไม่ได้ เสยมันครบกัน เสยอดได้รวมกันเลยแต่ครบกันตายองนะ เหลือเบือเป็น ถ้ายาคนกวนกวนปะเนี้ย ที่ทำไมคุณแม่ได้พูดแบบนี้คือปันเดโดก็ยอมรับที่ไม่บอกครอบเราครอบครัวเราไม่ได้จนนั้นคือเด็กจะไม่ได้พอมึงยังชีวิต เอาแล้วทำไมครอบครัวเราจะไม่เป็นครอบครัวธรรมะเรที่ก็จริงลูกแต่ในเมื่อเพื่อนบ้านมีความเดือดร้อนเป็นครั้งคราวชาติมายีวิวบุญพอมึงได้ แล้วทำไมตอนนี้ได้เป็นแบบนี้แม่ เป็นแบบนี้กับไรคุณณรงค์เดชเลยทำไมอ่ะไอ้คุณเด็กก็ปล้นบ้านเราไม่ได้ปล้นได้ไรแรงว่าปล้นเราจะแดงว่าปอก ปอกเริ่มเกลี้ยงแววว่าปล้นเลย กูเก้กันนี่ได้อ้ามต่อเดียวเว้ย กวนกวนจริงๆก็ทำไมกับบ้านเราคือเจตี้นาเหลือไอ้คุณณรงค์เดชเนี่ยลูกมันแกล้งมาตามมายืมเบียร์ผมมึง ก็มายืมเงินพ่อเราใช้ลูกที่ตอนทำตังซื้อสัญญากูยืมก็เคียนยังผมมาเป็นคนยืมมาลูกที่พอถึงเวลาก็กองรองยึดทรัพย์สินสมบัติเรามาสิ้นมันดังถึงมึงเห็นนั่นแหละอ้าว แต่ตอนที่เขียนหนังสือสัญญาตอนนั้นพ่อมีงานดูเหรออ่านเพื่อกันพอมงานหนังสือไม่ออก พ่อนี่งานหนังสือไม่ออกใจลูกเออก็เราการเนี่ยไม่รู้หนังสือมันเสียเปรียปูนแบบนี้ หนังสือกับมูบาทกัน อูบาทเพื่อมันรู้เลยไอ้เต็งเรางานไม่ออกเลยบอกเพื่อมันตัวไร ลำแรงได้เล็กไม่ได้กับเปรต อันหนังสือเต็งไอ้กูแต่กูเครียดนักอยู่ร่องตัวนี่ ตัวไรตัวก็ควายกับตัวดอเด็ก เสยร่องตัวนี้เปรตทำไมกูเลิกเมีย เสยวันก่อนกูกายเป็นวัดไอ้เต็งไปนะไม่ หมอตรวจเรียบร้อยหมอว่าลุงนุ้ยเป็นวัดลุงนะเหื่อยาไปกินที่บ้านก็เขียนกลางคลองไง ยานี่แกเจ็บคอยานี่แกร้อนตัวยานี่แกปวดหัว เขียนเออถึงไอ้ยาที่แกเจ็บคอมันเขียนเปรตเสยมันเขียนหัวคอควายกลายเป็นหัวดอเด็ก เพราะมันถึงเรื่องเมียอันว่ายานี่แกเจ็บดอเหยียดผมรบได้หรือกันนะ เสยมันนะว่ากูเตียวงาน เออจะได้งอทุรกกันเปล่าว่าก็ควายไรรกกันเปล่าว่าได้เดียว เดี๋ยวแต่เขาเป็นเบื่อได้กันนี่ว่าแต่ไปโรงพยาบาลไอ้นั่นกูจะยกน้ำยางเมียร่องร้อนเนี่ย ใส่ก็แค่เอวอีตายกูเลยแค่เอวไปโรงพยาบาลหมอให้ยาไม่เรียบร้อยหมอเขียนกลางตรงก็เขียนมาแล้วเลย เสยก็เขียนไว้กินละงานเช้าเม็ดเตียงเม็ดเย็นเม็ด เช้าเม็ดเตียงเม็ดเย็นเม็ดเออถึงมันเขียนตัวหมอมานอนเก้งยอเย่อยู่มันยอยักษ์ หมอมานอนเก้งไกลๆยอยักษ์เออมาถึงเรื่องกูเมียอันเคยเคยอันกับปนันเป็น เสยจากหมอมาเมื่อกี้เลยมาเป็นยอยักษ์เช้าเม็ดเตียงเม็ดเย็นเม็ดละงาน ทีนี้กูแต่เออแต่ก่อนนี้นายยุ่งกันสักทีกับเมียไม่ได้ไม้ขีบคอ เสยมันไม่อ่อนยอมแต่บอกหมอเขียนไม้ที่โรงพยาบาลมาต้องการให้กูให้ไวๆก็ไม่คัดเลย หัวเช้ากินข้าวเช็ดตึงเขา เตียงตึงเย็นตึงเจ็ดวันหมดยา ไปถึงโรงพยาบาลหมอว่าเปิดเรืออย่างจัวจะกี้แล้วลุงกว่านักก็ไปเลยแล้วล่ะเนอะ หมอว่ากันไม่ยังจัวเพิ่มก่อนนอนสักทีก็เลยลุง เตียเลยครานเลยกูอะ อย่างเป็นของเขา หายาไอ้คุณโบโบบันเนี่ยเออไว้ตำปั้นนะ กูเก๊กเราไว้ตำปั้นไป เห็นว่าหายาคนเบลอ มันก็เออจังเรียนนึกว่าร้อยจังเรียแล้ว ไว้ตำปั้นคว้างสารเลย แต่กันปูจะไปค่ายคุณโรงเรียนเพื่อแก้แค้นให้กับพ่ออย่าไปปรามโดก็ยอดรักอย่าไม้สีกไปงัดไม้รุ่งการที่ทุรปรบมือไอ้คุณโดเรศไม่พิษไอ้เคยต้มน้ำตุ้ยน้ำลายขึ้นกว่าเล่นใจหน้าเอง แต่ไม่ลืมบ้านเมืองมีกฎหมายบ้านเมืองมีคือมีแพ้ใช่บ้านเมืองมีกฎหมายแต่กฎหมายเมืองไทยเคยเคยเราก็ร่างไอ้ข้างหัวคนจนดอก นายจะมีกิจการพยาบาทเวรยอมรับในการไม่จอกเวรเชื่อแม่แต่ สู้ทำมากินตามเราไม่ได้ปลอมอย่างชีวิตไม่ปลอมอย่างชีวิตผมไม่เคยกินอาการพยาบาทเคยผมทำแต่อัน ไอ้นั่นกูก็เสียจริง เสยลุงต้องกำพอก็น้องยอดรักแกเป็นคนที่แกยันเลยเป็นคนที่ดี ทำแต่งานงานที่แกทำล้วนเลยที่เป็นอันทุจริต ทำอะไรทำตาลโดดกายนะ ทำตาลโดดโดดแกขึ้นโดดขึ้นตาลกายจนแกขึ้นโดดไม่รอด เลิกแล้วก็หมอกล้องวิเทศน้องยอดรักไว้ทิ้งหนึ่ง เฮ้ยมีดปาตานกับยาซิดป่ะ มีดปาตานกับยาทิดเออแม่มีดเล่มนี้ก็ว่าถ้าเคยได้ปกป่าอยู่ยงคงกระพัน ครั้งแรงวันตะกรุดของอาจารย์ต้อยแล้ว มีดเออปกป่าอยู่ยงคงกระพันตกน้ำไม่ได้ตกไวไม่ไม่ อันไงกูไหวเล่มนึงกันว่าชื่อกูตาปีจู้แล้วจริงครั้งจริง ทำเรื่องกูปาลิ้วก็ในก็ไม่พ้อย เบ็ดเออครั้งครั้งเราบานเองรูน เลือดศักดิ์สิทธิ์หรือก็จะเด้งไว้ตัวได้หนึ่งได้ และหน่อยก็เตือนนับตื้อบูบูเป็น ของศักดิ์สิทธิ์มันศักดิ์สิทธิ์ตุ่งน้อยไม่โดนเลยตะกรุดอาจารย์ต้อยก็นับตื้อไกตายไก่มั่งทุกวันนี้ไม่รู้จักกันตะกรุดนะ แควนตะกรุดนะตะกรุดนั้นแควนเนี่ยจะทำไมนั่งเหนียว ตกแต่ทำไมนั่งเหนียวเห็นไหมแต่ทำไมพวกเมียได้เลิกกันก็ยังเพราะตะกรุดนั่นแหละ จะเห็นไหมหลังคุณน้องมาตึงไอ้เมียแควนพอขำก็แทงไม่เข้ารบได้เลิกกันก็ยัง อ่าปล่อยนั่นมันเหนียวเออ แต่เด้งว่ามันเด้งคืนว่ารือเมียกูน่าแควนตะกรุด เสยกูแทงไม่เข้าไอ้นั่นก็มึงตายโหงแล้ว ไม่รู้กูนึกว่าเมียแควนตะกรุด พี่เป็น ที่มึงอยากกินอาการเราก็ทำงานแต่ยอดรัก ตกลงนะผมยังไม่กัดใจแม่แต่วันนี้ผมมีข่าวดีที่จะบอกกับแม่ข่าวดีแล้วอย่าได้ใจมาแล้วก้อยเมาแล้วใจนี่ปิดตายโหง ในข่าวดีแล้วอย่าลูกผมได้ทราบข่าวจากพระมนครสุขาวดีไหมนะ ว่าท่านกษัตริย์ปัตมราชเป็นแม่นาตยาเนี่ย ก็ได้ประกาศข่าวว่าถ้าใครมีความสามารถแล้วรีบเดินทางไปประลองฝีมือกับเจ้าหญิง แต่ถ้าใครสามารถเราจะได้หญิงแก้วการได้ ก็ยึดแต่งงานกับเจ้าหญิงได้เป็นกษัตริย์เออนี่ว่าไงไปเราไปนาเจ้าหญิงแต่งงานเจ้าหญิงได้เป็นเจ้าเมืองอย่าปล่อยลูกเออมึงคิดกันมึงใกล้เจ้าหญิงเคยกว่ารุ่งดินทำ ก็เราการที่เป็นผู้นำกองปูนจะต้องผู้ที่มีความรู้มีความสามารถที่มึงจบเตรียมพอกไปเป็นเจ้าเมืองเพื่อกูไม่ปล่อยไหม ผมไม่ได้คิดที่แต่งงานกับเธอหรอกแต่ผมคิดไว้ว่าถ้างานคุณสามารถโดนชนะเธอได้ ผมยังไม่แต่งงานหรอกแต่ผมทรัพย์สินเงินทองมาเลี้ยงครอบครัวอีกอย่างกินน้ำมนต์รักษาดวงตาก็ไม่ง่ายบอด มึงต้องการทำงานต่อเต้นบุญคุณแม่ใช่ไอ้แต่มึงปราตาเที่ยที่ไปเจ้ายิ่งเจ้ายิ่งฆ่ามึงตายอ่ะ ได้แม่อยู่กับใครอ่ะสำหรับตนไหวเป็นหน้าที่ผม ผมไม่เกินสามวัน ตากูไอ้ลูกนานายหนุ่ยเพลง ไอ้เรื่องหนุ่ยเพลงเพลงก็ตายกันแหละ ตายเลยติดแรงเพลงไอ้นั่นทรัพย์ของคนจนเลย ทรัพย์คนจนเพราะคนจนตายคนรวยตายก็พูดใหญ่เหมือนกัน คนจนตายเพลงพุทธตึง มิงกิ้งแข็ง จีเบงก่อแข็ง คนจนเออถ้าคนรวยตายไม่จินบุญ จะวันกอดมรณา คนจนพืช ดับคูบฮะ เสยเหยียกำจมจนได้เนี่ย ที่เห็นไหมเป้าคนรวยก็เป้าคนจนแยกก็แยกเหมือนกัน เสยเป้าคนรวยประชุมเพลิงจาปนกิจพระเจตานเพลิงทรอบต่อเป้าคนจนเราจะแตนแหม่มจี มอกหลายเสย แยกกำจมจน ก็มอกได้แล้วเลยเตียงเออเหน่งท่า กูจอกได้อ้ำ เหยียกไม่เหมือนเหยียกไม่เหมือนกันเห็นไหมถ้าคนรวยคนไหนกินข้าวได้ก็ย่อกันเลยคนรวยเออคนไหนกินข้าวได้ไอ้เล่บุญแกพอตีกินได้ ถ้าคนจนเราเล่มเด็กก็ไปได้ ออดเล่นแตกเลือดปุงมันมาดันตู้แล้ว ไก่เล่งปลื้อก็ได้กินก็ได้เด็กก็ได้คนก็เดี๋ยวตามไม่ควรกัน เสยอะไรยกตัวอย่างไงก้องหลังจิ้งเล่นเหมือนดิกๆแต่ก็เจียวเหยียกไอ้กลางล่างเสยกล้วยกล้วยเห็นไหมกล้วย เสยเห็นไหมกล้วยเด็กยืนต้นก็เหยียกกล้วยดีเด้พอก่อนลมลงยวกแล้ว ไม่รู้ยกหรือเบิกกล้วยนี่ เคยมันเหยียกปลื้อก็ได้มาได้คนก็ควรกัน เสยมึงแลกันไม่ควรจริงแต่เออกล้วยกล้วยเห็นไหมกล้วยตอนเตรียมมีดเวลาอยู่โลกก็ขึ้นไม่รอดก็ขอนเปล่าตรุ่งไต่โอ่งขึ้น เอาให้ผมตะขึ้นกล้วยอยู่ กล้วยไม่รู้เลยแต่พอเราหลอกคอแกขึ้นแล้ว ขึ้นหลอกคอเออเพื่อนย้อนให้ปีนตางล้นแก่ตาย แล้วค่อยขึ้นหลอกคอปีนตาง ทำพอเราบนหัวกดกดกดหยอดกดหยอด กวนเป็นอันอย่าว่าอื่นใครก็นัดแกร้อนแกร้อนเลย ใส่แกร้อนเด็กเป็นน้อยเห็นไหมก็เหยียกแกร้อนดีเด้ปอดซีนตอนอไม้ตีเสียโป้ก็มาแล้ว แล้วไม่รู้มาหรือบ่แกร้อนนี่ ไก่มันเหยียกมากก็ได้แกร้อนมาได้เด้อตามเอากูชาบตายไก่มาแกร้อนนั่นแหละ เสยคืนนั้นกูนัดแม่ไม้ไว้ไปขึ้นกลางดึก ทีนี้ก็จ้างกูว่าพี่หน่อยเออต่างล่างบ้านต่างเงินตัญญาปล่อยกันมาโย ก็แล้วกูกลัวร้อยมากก็บ่แกร้อน พอเอไปตึงโต๊ะก็แกร้อนโลกงอนมันขวดแก่ตาย ไม่รู้แกนอนโลกงอนหรือมุนแล้วแหละมาก็มาแกร้อนก็แกร้อนปากควน แล้วควนเป็นจริงควนในหน่อย รอยายาคนโบโบวันนี้ ปัดจังแก่เนี่ย ลมเอ